มาต่อกันที่ประเด็นร้อนเรื่องของทิกาโตะกันบ้างค่ะ
เออ
กับสีกาตองที่มีปมเรื่องคลิปเสียงออกมา แล้วก็มีปมเรื่องชู้สาวต่างๆนะคะ
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยสีกาตองก็ไม่ได้มีการเปิดเผยหน้าแต่อย่างใดแต่ว่าล่าสุดค่ะก็มีการเปิดหน้าเคลียร์ประเด็นดราม่าร้อนแล้วนะคะ
อืม
พร้อมกับบอกว่าเอ่อยอมรับผิดนะมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบแล้วก็ขอโทษสังคมด้วยค่ะ โดยเรื่องราวร้อนๆนะคะของตองค่ะ หรือว่าสีกาตอง ชื่อเดิมของเธอเนี่ยก็คือพิมวรินทร์ค่ะ สุวรรณรักษาสาววัย สามสิบเจ็ด ปี เป็นนางแบบพริตตี้อินฟลูเอนเซอร์วงการรถยนต์ ที่ขณะนี้เนี่ยตกเป็นประเด็นร้อนสุดฉาวค่ะ กับอดีตพระกาโตะหรือกาโตะค่ะ จนถึงขั้นเนี่ยถูกชาวเน็ตเนี่ยขุดคุ้ยประวัติอย่างต่อเนื่องเลย ซึ่งล่าสุดค่ะ เมื่อวานนี้วันที่ สาม พฤษภาคม ตองเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดหน้าครั้งแรกนะคะ พร้อมจูงมือนักปั้นคนดัง อุ๊บวิริยะค่ะ มาเคลียร์ประเด็นดราม่าร้อน หลังไปออกรายการโหนกระแสของคุณหนุ่มกรรชัยค่ะ ทุกประเด็นเลย โดยทางอุ๊บวิริยะแจงนะคะ ที่ออกมาเปิดหน้าให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่การประจานตัวเองนะ แต่ว่าพูดเพื่อความถูกต้อง โดยในการสัมภาษณ์นะคะ ก็มีหลายประเด็นด้วยกัน อย่างประเด็นแรกก็คือมีการถามว่าตอนนี้เนี่ยสภาพจิตใจเป็นอย่างไรบ้าง หลังเจอกระแสดราม่า ด้านคุณตองก็ตอบว่า คือไม่ได้อ่านเยอะค่ะ เพราะรู้สึกว่าถ้าอ่านเยอะเดี๋ยวจะเครียด ก็ต้องเอาตัวเอง เอาสภาวะจิตใจตัวเองด้วยเป็นหลัก ประเด็นที่สองถามว่ากระแสดราม่าก็เยอะ เรื่องของพระก็ด้วยใช่ไหม ตองก็บอกว่าใช่ค่ะ เพราะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ก็ต้องขอโทษสังคมอีกครั้ง มีการยกมือไหว้นะคะ ที่ทำให้เกิดเรื่องราว เกิดผลกระทบต่อหลายๆท่าน ทุกๆท่าน ทุกๆฝ่าย ต้องขอโทษจริงๆค่ะ แล้วก็มีการถามว่ามีหลายกระแสดราม่าบอกว่าไม่รู้หรอว่าพระกับผู้หญิงเนี่ยเข้าใกล้กันไม่ได้ ทางคุณตองก็มีการตอบค่ะว่ารู้สึกค่ะ แต่ถ้าจะให้ปิดเงียบมันจะยิ่งทุกข์มากกว่า ก็ยังยืนยันนะคะว่าถ้าจะให้ทำอย่างไรในการดำเนินการใช้ชีวิตต่อไป ก็ขอให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องต่อไป อย่าไปทำผิดอีกหรือว่าทำบาปอีกค่ะ และสุดท้ายก็มีการถามว่าครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นบทเรียนไหมคุณตองก็ตอบว่าเป็นบทเรียนค่ะ เป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่มาก ที่พูดก็ไม่ใช่การประจานตัวเองนะคะ พูดเพื่อความถูกต้องค่ะ ก็อันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฝั่งคุณตองที่ออกมาเคลียร์ประเด็นดราม่าแล้วนะคะ
ครับ